ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมขึ้นคอม
บริษัท ฮา ไม่จำกัด ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนหลบหน่อยนักเลงมา
เออทำอะไรอะเป็กกี้
อ๋อกำลังแบบอยากจะได้เครื่องพ่นน้ำเนี่ยไปฉีดแบบล้างรถอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหล้างพื้นล้างรถอะไรได้สบายเลยเนี่ย
ใช่ ต้องการความสะอาด
เฮ้ยแต่เป็กกี้รู้ไหม พี่เนี่ยเห็นเป็กกี้ทีไรอ่ะ แล้วอยากจะเล่นกีฬา extreme ตลอดเลยอ่ะเออ
เฮ้ยบ้าเราตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าเห็นเป็กกี้ทีไรแล้วจะนึกถึงกระดานโต้คลื่นตลอดเลยอ่ะ
เอายังไง
โอ้ย เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
แต่แป๊กเห็นพี่นะอยากชวนพี่ไปพัทยาเลยอะ
เอ้าไปทำอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวเกาะ
เกาะไหนอ่ะ
เกาะล้าน
โอ้โหเป๊กอำแรง
เฮ้ย
อำแรง
ไม่โกรธดินี่ไม่มาตั้งสองอาทิตย์ไม่คิดถึงเหรอเนี่ย
อ่าคิดถึงคิดถึงหยอกล้อเล่นล้อเล่น
เอ้ ยหยอกล้อเล่นนะ
เออดูร้านจัดร้านเลย
เชิญจ้าเจี๊ยบเชิญเชิญเชิญ อ่าเป็กกี้
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีจ้าเน่งสวัสดี
สวัสดีครับผู้จัดการครับ
อ่าเจี๊ยบเชิญนี่นะนะ
ใครอ่ะ
รู้จักพี่ๆเขาหน่อยนะนี่พี่เน่ง
ครับ
นะพี่เน่งเหม่งจ๋ายแล้วไปเป็กกี้ศรีธัญญา
ค่ะผู้จัดกา
จ้าสวัสดีสวัสดีเดี๋ยวนี่รู้จักกันไว้นะนี่น้องเจี๊ยบ
ร ค่ะ
พนักงานใหม่ของ Star Well เรา
โอ
ค่ะ
้
เดี๋ยวมีอะไรนะความรู้มีเท่าไหร่บอกน้องเจี๊ยบไปให้หมดเลยนะ
ยินดีค่ะ
พี่กับพี่เน่งไม่ว่าง เดี๋ยวจะต้องไอ้เน่งเดี๋ยวไปช่วยพี่ดูรถหน่อยพี่จะไปถอยรถใหม่
ฮะ โอ้ยได้เลยอุ้ยยี่ห้ออะไรดีฮะ
ไม่ใช่จอดบังหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเดี๋ยวถอยเขาออกมาใหม่
เดี๋ยวนะคะผู้จัดการขยันหาอะไรตลกตลกที่หลังหนูออกคู่กับผู้จัดการได้ไหม
เอายืนกับพี่เน่งเป็นไงอ่ะ
แบบ
อย่าเลยมุกมึงก็ง่วงพอๆกับมันเลย
ก็เนี่ยล้างกันลงไปด้วยอ่ะ
เรามีโอกาสละไปซ้อมมุกฉากต่อไป
<laughs> ผมมีเรื่องเล่าอีกหลายเรื่องเลยพี่
คิดเผื่อให้ด้วยนะคิดเผื่อให้ด้วย
ได้ได้ได้
เรื่องเล่าฮาแน่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
หรือชื่อเจี๊ยบต่อจว ทำอะไรเป็นมั้งอ่ะ
พี่ให้ทำอะไรก็ได้ค่ะ หนูทำได้ค่ะ
อย่างนั้นกวาดร้านได้ไหม
หนูไม่แน่ใจว่าจะกวาดยังไง พี่ทำให้ดูก่อนได้ไหมคะ
ฉันเบื่อมากเลยที่ต้องมาทำงานกับคนโง่เข้าใจปะทำให้ดูก็แล้วกันถือว่าเป็นวิทยาทานแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
เธอผ่านสังคมมาได้ยังไงอ่ะฉันงงกับเธอมาก เนี่ยโอเคเนี่ยกวาดแค่นี้ทั่วๆก็สะอาดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
พอเสร็จจากตรงนี้เธอก็ต้องไปเช็ดกระจกหน้าร้านให้มันใสๆลูกค้าจะได้มองเห็นผลิตภัณฑ์ของเรา
เช็ดยังไงอะคะ หนูไม่เคยเช็ด พี่เช็ดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
พระ เดี๋ยวทำให้ดู
นอกจากเช็ดกระจกนี่ต้องทำอะไรอีกคะ
อ๋อนอกจากเช็ดกระจกแล้วเธอก็ต้องปัดฝุ่นนี่ปัดฝุ่น
ปัดฝุ่น
เธอเอาจริงเธอไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ยเธออยู่ยังไงชีวิตเธออยู่ยังไงโอ๊ยปัดฝุ่นออกมาดู
พี่ถ้าไม่ได้พี่เนี่ยหนูต้องเหนื่อยแย่แน่ๆเลยอะคราวหน้าพี่มาช่วยแนะนำหนูใหม่นะคะ
ก็ได้
เราคือแก๊งนักเลง
เราบอก
มาในวันนี้ต้องบอกไปเลย
ที่เราถือมาแต่ละคนฮ่าฮ่าทั้งนั้น เฮ้ยให้ของนายอะไรวะ
เป็นไก่แปลก
ไก่แปลกไง
นี่ ไก่พันปัก
มีแต่หมาพันปัก
ก็ไก่แปลกวะล่ะหมาพันปักยังมีนี่ไก่พันปักแปลกวะล่ะ
อ๋อนี่ไก่พันปัก
แล้วนี่อะไรเนี่ย
งูกระเป๋า
เขามีแต่หมากระเป๋า
ไก่พันปักมึงยังมีเลย แล้วงูพันปักมึงไม่มี
กูบอกแล้วให้ซ้อมก่อนมัวแต่ม้วนหาของกันอยู่นะ
นี่ของกูนี่สุดยอด
อะไร
ปืนครก
ของผมดีกว่า
เดี๋ยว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 ไว้ที่หลังของคุณไอติมวอลไว้ที่หลัง พี่เบิร์ด
เร็วมาก
พี่เบิร์ดนี่เดี๋ยวพอพี่เบิร์ดได้เสร็จปั๊บมือไอติมวอลเตรียมตัว เอ้ามา
เบ่งมาแต่ไกลเลยนั่นน่ะ
เย้
อะไรอ่ะ
มีนัดขึ้นศาล โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกเขาลากันดีกว่า
ทำไมพักหลังทำไมเรารวมออกมาเป็นแผงขนาดนี้เนี่ย
หรือว่าตัวมันจะเหลือ
กลิ่นอะไรเหมือนช็อกโกแลตเลยวะ
แหม
ช็อกโกแลตไม่ไหม้อ่ะ
กลิ่นสารสีไม่แห้ง
ตัวมันเหลือเหรอ
เออตัวมันล้นหรือเปล่าพี่บอล
เออผมว่ามันล้นมากกว่าเหลืออีกนะเพราะมันเยอะจัดออกที่เป็นแผงเนี่ย
ไม่ได้
อย่าไปท้อพวกเราสู้ต่อไป
คุณต้องสู้เพราะคุณมีอีกบ้านหนึ่งแล้วมีลูกสบู่
ใช่ลูกกูน่ารักไอ้บ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวแล้วข่าวเอาเอาไงดีวะ
ฮะ ส่วนผมนั้นนะก็ถึงจะไปไปมามา
เอาไงดี
ขอให้ทุกคน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปมามาเอาหนูไปไหนอะ
ฮะ ก็ไปที่นู่นบ้างที่นี่บ้างมาที่นี่ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่า
เอาทำไมมาไม่บ่อยเพราะอะไรเออ
มันเหนื่อยกว่าที่อื่นอ่ะมันเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแจ๊ดพักไปก่อนก็ได้
อะไรนะ
ถ้าเหนื่อยก็พักเอาชุดออกมาเลยก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป๋า
โอ้ผม
นี่มันแจ๊ดนะเว้ย
ผมก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากหรอกผมเหนื่อยจากที่อื่นแต่ที่นี่ไม่เหนื่อยต่อให้มายืนหลายๆคนหน้าเบียดเหลือแค่ครึ่งหน้าผมก็ทำการแสดงได้สำหรับที่นี่เออเดี๋ยวนี้มึงด่ากูออกทีวีแล้วอ่ะ กูก็ทำอะไรไม่ได้แหละ
เฮ้ยเขาเรียกเว้ย
เก็บค่าคุ้มครอง เก็บค่าคุ้มครอง
เจี๊ยบไม่ค่อยดีแล้วล่ะฉันว่าพรุ่งนี้ต้องมาหาเรื่องแน่ๆเลย เธอต้องออกไปรับหน้าไปเถอะ
โอ้เฮ้ย ผู้หญิงเว้ยผู้หญิง
การเลย
เขาจะแกะกระดุมทำไมเนี่ย
น้อง
อุ้ย
ไอ้แจ๊ด
จัดการมันพี่
พี่มาเก็บค่าน้ำชา
เออน้ำชาอะไรคะไม่ได้สั่งซะหน่อย
น้ำชาหมายถึงอะไรเนี่ย หมายถึงค่าที่ ค่าคุ้มครอง มีหรือเปล่าฮะ
เจี๊ยบลงมาเดี๋ยวฉันเอง
ค่ะ
มาเก็บค่าอะไรนะคะ
เฮ้ยฝากเก็บเลยเว้ย
ไอพี่ผมไม่แลกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ยืนอะไรกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมีอะไรกันเหรอพี่
เฮ้ย
มีอะไรทำกันเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลพี่บอลเฮ้ยทีมงาน ไหนบอกคนขายบอกไม่มีไซส์เขาไง
ผู้จัดการ
ไม่มีไซส์ก็ยัดเยียดให้กูใส่
ผู้จัดการผู้จัดการหันหลังเลยค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจัดไป เห็นไหมกูบอกแล้วกูใส่ทุเรศก็ยัดเยียด
What is this?
This is a pole นี่มาเก็บค่าคุ้มครองเหรอไอ้หนึ่งเอาไงดีวะช้าๆชัดๆ
พี่
อย่าไปยอมมัน
ผมกลัวมากเลยดูท่าเขาเป็นคนมีศักดิ์ศรี
อุตส่าห์ถือมาเป็นกิโลมึงก็ไม่เล่นสักที ไอ้น้องอย่าปากดี
โอ้ยไม่ต้องถอดพี่
คนอย่างกูไม่ยอมใครอยู่แล้ว
พี่ แต่ใส่อย่างนี้พี่ก็ยังดูดี
แขวนไว้ก่อนมึงเจอกูแน่ ไอ้น้องรีบกลับไปซะถ้าไม่อยากตายไปเรียกหัวหน้ามึงมาคุยกับพี่เลย โอ้แกเหรอหัวหน้า
เดินไหวปะ
ยืนหันหน้าไปนู่นดิโอ้โหนี่มึงนี่เหี่ยวยันหัวเข่าเลยนะเนี่ย
ฮะอาวุโส
เฮ้ยมาหาเรื่องหาราวเขาทำไมเนี่ย
มันบอกว่าเรามาหาเรื่องทำไม
กูกินข้าวแล้ว
เออเออ พี่
ฮะ
หูเขาไม่ค่อยดี
เอาหูไม่ดี
ด่าเขาก็ไม่โกรธ
จริงหรือเปล่าไอ้เยิน
จ๋า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี่ยว
ฉันไม่เที่ยวจ้ะ
เอาอย่างนี้แกคุยกับฉันไม่รู้เรื่องแล้วแกต้องเจอเป๊กกี้เข้าไปคุยแทนพี่ทีดิ
สวัสดีค่ะคุณขาอย่ามีเรื่องมีราวกันเลยนะคะคุณอานะคะ
มึงด่าแม่กูทำไมเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยเป็นไงบ้างเขาโดนแทงเขาแล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเจี๊ยบเข้าไปคุยกับมันดิ
โดนแน่โดนแน่
สวัสดีจ้า
มีอะไรคะไอ้แก่
เฮ้ยน่ารักจังเลย
มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยค่ะ
เออพูดจาดีนี่ขอบคุณนะจ๊ะน่ารักด้วยสวยด้วย
โถ่เหยิน
ฉันเพลิดเพลินอยู่แล้วจ้ะ
โอ้ยอย่างนี้สบายเจี๊ยบออกมาเจี๊ยบออกมาเบกกี้เข้าไปเลยจัดการนะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ไปเลยชัดไป
ถ้าอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วไอ้เน่งครับไปเอาของมาไปเอาของมาไปเอาของมา ไปเอาของมาเอา นี่แกไม่กลัวหรือไงอ่ะฉันบอกให้เอาของมาแกยืนรออะไรวะ
ก็นั่นแหละผมได้ยินว่าพี่มีของผมก็เลยอยู่
คิดนิดหนึ่งสิคิดนิดหนึ่งสิเธอพูดทำไมหรอคิดนิดหนึ่งสิคิดนิดหนึ่งสิโมโหทำไมหรอ